โอ้ สุดแสนจะอบอุ่น อุ่นจังเลย นอนกอดกันนะ ดูสิ โอ้ย แม่กับลูกเหรอลูก นอนกองกันอะญะ อะญะ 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 มาเหมา มา มาเหมา ไหนลูกอยู่ โอ้ อ้าว เดี๋ยวให้แม่ดูหน่อยลูก ทำไมได้ลูกน่ารักจังเลย ทั้งลูกทั้งหลานเลยเนี่ย เอาลูกหรือเอาหลานมานอนด้วยเนี่ย เอาหลานมานอนด้วยใช่ไหม อ้าว ตาเปิดด้วยนะ หลานนอน ไม่รู้ใครเป็นใครน่ะ สีดำด้วย โอ้ ไอ้ตัวใหญ่ก็มานอนด้วย ตัวใหญ่ก็มานอนด้วยเหรอ นอนด้วยกันเด้อ นอนด้วยกันเด้อค่ะเด้อ แมวสีเทานี่เยอะมากเลย เขาชื่อแมวอะไรนะ เห็นคนมาคอมเมนต์อยู่บอกว่าเขาเป็นแมวสีสวาดเหรอ ไอเราก็ไม่รู้จักชนิดของแมวตี้ ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าแมวสีอะไร เพราะเราไม่รู้จักประเภทแมว รู้แต่ว่าไอ้สีดำสีเทา ขนฟูอะไรเงี้ย แต่เวลาไปหาหมอเขาก็จะเรียกเป็นประเภทแมวค่ะนะ อีหนูน้อย อุ่นไหมคะ ได้นอนกับแม่ละอุ่นจังเลย อบอุ่น นอนกองกันอ้วกยวก ใครไหน ให้ดีเหรอ ให้ดี ให้ดี เอ้ย ไม่ใช่ให้ดี ลูน่าเปล่า ลูน่า ลูน่าไหม ไม่รู้ชื่ออะไรมั่งนะ แม่เขานะ เขาก็จะเป็นลูน่า ให้ดี อะไรมั่ง พี่ดี ลักกี้ อะไรมั่งนะ ลิซ่าก็มี ลิซ่าก็มีนะ จีจี้ก็มี ชื่อเขาแต่ละคนเนี่ย บุ้ย